สวัสดีครับ เปิดหนังสือสอนนะหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่1นะ หัวข้อบทที่4นะ4.3 ในคลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะ การหา 1 ส่วน PD e กำลัง ax กรณี PA เท่ากับ 0 จะหาสูตรได้ยังไง ในกรอบสีเขียวนะ1ส่วน PD e กำลัง ax เท่ากับ 1 ส่วน PA e กำลัง ax ถ้า PA ไม่เป็น 0 อันนี้เรียนมาแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ ถ้า PA เป็น 0 นะ เราจะหา YP ได้ยังไงนะ PA เป็น 0 ก็แปลว่า A เป็นรากสมการช่วยนะให้หาค่า K นะภาวะรากซ้ำนะ ก็แปลว่านะ R ลบ A กำลัง K นะต้องหาร PR ลงตัว พอหารลงตัวนั้นนะ คูณด้วย QD เห็นไหม เพราะฉะนั้น QD หาได้ยังไงนะใช้ความรู้นักเรียนม.ต้น นะไปหารยาวหารสังเคราะห์สัก k ครั้ง ส่วนที่เหลือก็เป็น QD เนื่องจากนะ d ลบ a กำลัง k นะภาวะรากซ้ำคิดครบถ้วนแล้วก็แปลว่าในนี้นะไม่มีตัวประกอบ d ลบ a แล้วล่ะแปลว่า QA ไม่เท่ากับ 0 เพราะว่า d ลบ a กำลัง k กระทำกับฟังก์ชัน x กำลัง k e กำลัง ax ได้เป็น k factorial e กำลัง ax อันนี้พิสูจน์ให้ดูแล้วในบทที่2นะย้อนกลับไปดูได้ pd กระทำกับฟังก์ชันนี้ เราก็แทนค่า pd ด้วยนะ qd คูณ d ลบ a กำลัง k d ลบ a กำลัง k กระทำกับฟังก์ชันนี้อ้างสูตรนี้ นะ k factorial เป็นตัวเลขดึงออกมาข้างหน้าได้ ต่อไปนะ PD กระทำกับฟังก์ชันนี้ นะข้างบนนะมีตัวแปร x นะ x กำลัง k e กำลัง ax ข้างล่างเป็นตัวเลข ตัวเลขดึงออกมาข้างนอกก่อน นะ PD นะ กระทำกับฟังก์ชันนี้นะ x กำลัง k e กำลัง ax เราก็อ้างสูตรบรรทัดนี้ไงเห็นไหมได้เป็น k factorial qd e กำลัง ax k factorial ตัดกันแล้วนะ qd e กำลัง ax เนี่ย qa ไม่เป็น0อ้างสูตรในกรอบสีเขียว ได้ฟังก์ชันนี้นะอ้างสูตรนี้เลยนะ แค่ชื่อต่างกันนะนี่ชื่อ p นี่ชื่อ q นะ เพราะฉะนั้นนะ1ส่วน PD กระทำกับ e กำลัง x ก็ได้ฟังก์ชันชิ้นนี้ นะ อันนี้คือ 1ส่วน PD กระทำกับ e กำลัง x กรณี PA เป็น 0 ได้อะไรก็ได้ x กำลัง k e กำลัง ax นะ q หารด้วย qa k factorial เพราะฉะนั้นการหาค่าตัวนี้ก็ขั้นที่ 1 หาค่า k ขั้นที่ 2 หา qd แทน d ด้วย a นะได้ผลเฉลย yp ละ นะ ในหน้าตัดไปก็จะมีคำแนะนำว่า k หาโดยง่ายทำยังไง QA หาโดยง่ายทำยังไงนะ ตอนนี้มาทำงานกันตามบทนิยามเลยนะ สมการนะ d กำลัง3ลบ 2d กำลัง2ลบ 4d บวก 8y เท่ากับ e กำลัง 2x pd มีแล้วนะ หา สมการช่วยหารากสมการช่วยนะ ลบ2นะ2ภาวะรากซ้ำเป็น2 yc นะก็ c1 e กำลังลบ 2x บวก c2 e กำลัง 2x ภาวะรากซ้ำมี2ตัวตัวนี้ก็มี x มาคูณนะอย่าลืมนะต้องมี x มาคูณ c3 x e กำลัง 2x p2 เป็น0นะ p2 เป็น0แล้วก็ต้องใช้สูตรในหัวข้อนี้นะ PD แยกส่วนแล้วนะเพราะฉะนั้น QD ก็คือท่อนนี้ d บวก2 K เป็น2นะ QD คือ d บวก2นะอันนี้ใช้ความรู้ตรงไปตรงมานะแยกตัวประกอบจริงๆนะ เพราะฉะนั้นผลเฉลย yp เนี่ยแล้วก็1ส่วน pd กระทำกับ e กำลัง 2x อ้างสูตรเลย k เป็น2นะ2 factorial นะ q2 คือ 4 ได้ yp ละ นะผลเฉลยทั่วไปนะ yc บวก yp อันนี้ทำตามสูตรตามบทนิยามที่เรียนกันในคลิปในหน้าเมื่อตะกี้นี้นะ คำนวณโดยโปรแกรม Mathematica นะก็พิมพ์สูตรนะ คำแนะนำเหมือนเดิมนะไปใช้ Wolfram Alpha สะดวกกว่า การคำนวณนะ1ส่วน PD กระทำกับ e กำลัง x เราต้องหาค่า k นะ เราต้องหา QD และแทน d ด้วย a นะขั้นตอนต่อไปนี้นะจะช่วยลดงานของเรานะ อนุพันธ์ผลคูณนะ อนุพันธ์ตัวหน้าตัวหลังอยู่กับที่บวกตัวหน้าอยู่กับที่อนุพันธ์ตัวหลังนะ นี่อนุพันธ์1ครั้งนะอันดับที่2ล่ะ กระจายสูตรนะแนวคิดคล้ายๆการกระจายทวินามนะ ตัวหน้า diff 2ครั้งตัวหลังอยู่กับที่ นะ2เนี่ย diff 1ครั้ง diff 1ครั้ง นะตัวหน้าอยู่กับที่อนุพันธ์ตัวหลัง1 2 1นะผลรวมของอันดับอนุพันธ์2 2 2แนวคิดคือการกระจายทวินาม นะ diff 3ครั้งก็เหมือนกันสังเกตดูนะ diff 3ครั้ง1 3 3 1มาจากสัมประสิทธิทวินาม นะ อันดับอนุพันธ์คืออะไรนะ ผลรวมของอันดับอนุพันธ์ต้องเป็น3 diff 3ครั้ง0ครั้ง2ครั้ง1ครั้ง1ครั้ง2ครั้ง0ครั้ง3ครั้งนี่คือการกระจายทวินาม นะ ตอนนี้เป็นวิชา differential นะเราไม่ถึงขั้นพิสูจน์โดยอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์นะให้แนวคิดนะว่าการหาอนุพันธ์นะครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ใช้หลักคิดเหมือนการกระจายทวินาม A เป็นรากสมการช่วยมีภาวะรากซ้ำเพราะฉะนั้นนะ PD หรือ PX ก็ต้องเขียนได้เป็นนะนี่มองเป็น x ก็ qx x ลบ a กำลัง k นะ เพราะฉะนั้นถ้าหาอนุพันธ์ n ครั้งนะหาอนุพันธ์ n ครั้งก็ต้องตัวนี้หาอนุพันธ์ n ครั้งนะ ฟังก์ชันนี้หาอนุพันธ์ n ครั้งนะ ใช้หลักคิดของการกระจายทวินาม นะ ส่วนนี้ก็คือกระจายสูตรให้เห็นชัดนะเพื่อจะได้ชี้ให้เห็นบางส่วนว่าส่วนไหนเป็นศูนย์ส่วนไหนมีความสำคัญนะ กระจายละท่อนแรกอันดับที่ n นะตัวนี้อยู่กับที่อันดับที่ n ลบ1อันนี้ดิฟ1ครั้ง อันดับ n ลบ2อันนี้ดิฟ2ครั้งสังเกตดูนะว่า นะ ตัวสุดท้ายหรือลองมาเรื่อยๆนั่นน่ะถ้า n นะมีค่ามากกว่า k นะ x กำลัง2ดิฟ10ครั้งก็เป็น0 x กำลัง2ดิฟ3ครั้งก็เป็น0มันจะทอยเป็น0ถอยหลังมาเรื่อยๆนะ นี่ไงใช้เหตุผลว่านะ n มากกว่า k นะ กำลัง k ดิฟ n ครั้งเป็น0นะ ถอยมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการกระจายทวินามตัวนี้เนี่ยนะ มันจะไปสิ้นสุดแค่ k กับ k ตรงกัน สิ้นสุดแค่นี้เอง k กับ k ตรงกันพอพ้นจากนี้ไปเนี่ยเป็นศูนย์ละหางเป็นศูนย์หมดเลยด้วยเหตุผลบรรทัดนี้นะ PA เป็นศูนย์ก็ A เป็นรากสมการเนี่ยใช่ไหม อนุพันธ์นะ P อันดับที่ k ลบ1ที่จุด A ก็เป็นศูนย์นะเหลือแค่พจน์สุดท้ายเพราะว่าอันดับนี่กำลัง k ดิฟ k ครั้งนะตัวนี้ยังไม่เป็นศูนย์นะ P อันดับที่ k นะ กระจายสูตรแล้วนะแต่พอแทน x ด้วยเนี่ยแทน x ด้วย a นะ ข้างหน้านี่ศูนย์หมดเลย ค้างอยู่อันเดียวตัวนี้ นะเพราะว่าอันดับนี้มันตรงกันดิฟแล้วไม่เป็นแทนแล้วนะ มันไม่ใช่ x ลบ a หรอกนะเดี๋ยวไปดูกันในหน้าถัดไป พจน์นี้นะ diff k ครั้งได้ k factorial k เลือก k ได้1นะ เพราะฉะนั้น p อันดับที่ k ที่จุด A ก็คือ QA คูณ k factorial เพราะฉะนั้นสูตรนี้เนี่ยนะเมื่อกี้นี้ตัวอย่างเมื่อกี้เราต้องหาทั้งตัว k หาทั้ง q หาทั้ง a เนี่ยนะสองตัวคูณกันนี้แทนได้ด้วยอนุพันธ์อันดับที่ k ที่จุด A ได้เลย งั้นสูตรใหม่ล่าสุดก็คือ อยากได้นะ1ส่วน PD กระทำกับ e กำลัง ax ทำยังไง หาค่า k diff k ครั้งและแทนด้วย a ขั้นตอนการทำงานมีแค่นี้นะ1ส่วน PD กระทำกับ e กำลัง ax นะขั้นที่ 1 PA เป็น0ไหมถ้าไม่เป็น0นะย้ายไปหารเฉยๆ ถ้าเป็น0ให้หาค่า k เสร็จแล้วนะเอา p นั้นนะมาหาอนุพันธ์ k ครั้ง เสร็จแล้วแทน x ด้วย a ได้สูตรคำตอบแล้ว นะสรุปแล้วนะว่า ถ้า PA ไม่เป็น0 e กำลัง ax หารด้วย a ถ้า PA เป็น0ให้ diff k ครั้ง นะและแทน x ด้วย a เป็นตัวหาร แต่อย่าลืมนะ ตัวนี้ต้องมี x กำลัง k คูณด้วย การหาค่า k และนะตัวหาร p อันดับที่ k ที่จุด A สามารถหาได้โดยขั้นตอนนี้นะ PA เป็น0แปลว่าเป็นรากนะ ถ้า P prime ไม่เป็น0แปลว่ารากซ้ำ1ตัว หยุดการทำงานได้ นะแต่ถ้าเกิด P prime A เท่ากับ0 P double prime A ไม่เป็น0รากซ้ำ2ตัวหยุดทำงานได้นะ หรือนะไปเรื่อยๆว่า อันดับที่ k ลบ1ที่จุด A เป็น0แต่อันดับที่ k ที่จุด A ไม่เป็น0แปลว่ารากซ้ำ k ครั้งหยุดการทำงานได้เพราะขั้นตอนการทำงานตัวนี้เนี่ยจะสะดวกมากขึ้นในการหา P อันดับที่ k ที่จุด A พอหา P อันดับที่ k ที่จุด A ไม่เป็น0หยุดการทำงานได้ แล้วเอาตัวเลขไปใช้ได้เลย ตัวอย่าง 4.3.6 นะ PD ก็คือ d กำลัง4ลบ 2d กำลัง3ลบ 12d กำลัง2บวก 40d ลบ32นะ รากสมการช่วยคือ2นะภาวะรากซ้ำนะ ตอนนี้ไม่ต้องย้อนกลับไปใช้ความรู้นักเรียนม.ต้นแล้วนะไม่ต้องไปตั้งหารยาวหารสังเคราะห์แล้วใช้ความรู้แคลคูลัสเลยนะ ดิฟ1ครั้งได้อะไรได้พจน์นี้ แทนค่าเลข2เป็น0อยู่ ดิฟครั้งที่2ได้อะไรนะแทน r ด้วย2ยังเป็น0ก็ดิฟต่อไปอีกขั้นหนึ่ง ดิฟครั้งที่3แทนค่า r เป็น2แล้วไม่เป็น0หยุดการทำงานได้แปลว่า k คือ3แหละ พอรู้ว่า k เป็น3เนี่ย1ส่วน pd กระทำกับ e กำลัง 2x ก็ k เป็น3เนี่ย x กำลัง3 e กำลัง 2x p อันดับที่3ที่จุด2ก็คือเลขตัวนี้ไงไอ้ที่ไม่เป็น0เนี่ยนำมาใช้ได้เลย36ถัดไปก็หาคำตอบทั้งหมดนะ yc นะลบ4นะ2ซ้ำ3ตัวก็ต้องเป็น c1 e กำลังลบ 4x นะที่เหลือก็ c2 บวก c3x บวก c4x กำลัง2เพราะว่าภาวะรากซ้ำเป็น3เนี่ย ได้ yc แล้วได้ yp แล้วจับมาบวกกันเป็นผลเฉลยทั่วไป นะคำนวณโดยใช้โปรแกรม Mathematica นะก็พิมพ์สูตรนะ ด้านนี้เป็น0อยู่นะ พอเปลี่ยนเป็น e ยกกำลัง 2x ก็ได้ผลเฉลย yc บวก yp นะ การใช้ Wolfram Alpha นะจะสะดวกกว่าและฟรีนะ พิมพ์เลย y 4ขีด4ขีดก็คือดิฟ4ครั้ง พิมพ์ยังไงไปดูคลิปหมายเลข 845นี่พิมพ์แล้ว y นะ4ขีดลบ2 y 3ขีดลบ12 y 2ขีดลบ40 y 1ขีดลบ32 y เฉยๆ เท่ากับ e ยกกำลัง 2x นะ อ่ะมาพูดภาษาสมการนะ y นะอนุพันธ์อันดับที่4ลบ 2y อนุพันธ์อันดับที่3นะลบ12นะ y double prime บวก40 y prime ลบ 12y เฉยๆ เท่ากับ e กำลัง 2x กดเท่ากับ นะคำตอบคือนะ yc yp นะส่วนนี้ก็เป็นของแถมไปอ่านเอาเองนะ เอาละนะในคลิปต่อไปนะฟังก์ชัน fx ก็จะเป็นฟังก์ชันตรีโกณละ นะพหุนาม exponential นะ เปิดหนังสือสอนครบถ้วนแล้วนะ เปิดหนังสือสอนเรื่องถัดไปก็ฟังก์ชันตรีโกณ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ